สวัสดีครับ พี่น้องชาว Facebook นะครับ ทางโซเชียลนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นสาลี่นะครับ สำหรับบรรทุก อเนกประสงค์นะครับ ข้าวมันอ้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสเปค พื้นฐานนะครับ ความกว้าง 160 นะครับ ความยาวนะครับ ที่ทางยาวนี้ 250 นะครับ แล้วก็ความสูงนี่90 เซนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบดัมได้นะครับ ดัมได้มีระบบดัมนะครับดัมมือนะครับ ระบบปิดล็อกนะครับ เปิดฝาข้างได้นะครับฝาข้างได้ นะครับ สเปคอยู่ประมาณ 3 ตันนะครับบรรทุกได้นะครับเอาเฟืองท้ายกระบะนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะติด ตะข่ายให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตะข่ายให้แข็งแรงนะครับ เป็นตะข่าย สภาพสวยเลยนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ครับ ปกติก็ไม่ได้ติด ตะข่ายให้นะครับ ตัวนี้ ทำขึ้นมานะครับ เพื่อดึงดูดใจลูกค้านะครับ ก็เปิดฝาท้ายได้นะครับ เปิดฝาข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสวยโครงสร้างแข็งนะครับเหล็กคัสซีรางสีนะครับ ดีสวยนะครับเล่นสีให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สงวนราคายังคงเดิมนะครับ 28,500 บาทนะครับ 28,000 นะครับ 28,000 บาทนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับคันนี้นะครับ แต่ถ้ามารับเองก็ มีค่าน้ำมันติดไม้ติดมือให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่อาจารย์ต๊อกนะครับ ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือทาง Facebook เมือง นครินทร์เมืองทองการเกษตรนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0805532793 นะครับ หรือจะเป็นสาลี่สั่งทำนะครับ หรือทำเรื่อรถเกี่ยวข้าวก็ ทำได้นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ มาตรฐานนะครับ สวย นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสินค้าดีๆ ของอาจารย์ต๊อกนะครับ ครับ สวัสดีครับ